ว้าว Welcome to ตุรกี ที่นี่เขาไม่ใช่คาเฟ่ธรรมดาทั่วไปนะเพราะเขามีธีมจัดเต็มอลังการงานสร้างขนาดนี้นะ
ยัง
เราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย
แรงบันดาลใจของการตกแต่งร้าน inspire มาจากเรื่องอะลาดิน บอกได้คำเดียวว่ามันดีมาก ๆ ค่ะ
มาที่นี่จะได้บรรยากาศเหมือนไปต่างประเทศ เหมือนเข้ามาอีกโลกหนึ่งทุกๆที่นะคะ เราสามารถเป็นมุมถ่ายรูปได้หมดเลย
เหมือนเห็นแบบออกมาจากหนังหลุดออกมาเลย
ใช่ กระแสตอบรับเกินความคาดหมายวันแรกมาคือแบบบูมเลยค่ะ มีลูกค้าหลายท่านที่เตรียมชุดมาจากบ้านที่เขาตัดเองเป็นหมื่นเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจอยชวนมารสีมาเที่ยวที่ Agrabah Cafe นะคะ ที่นี่เราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย คือที่ร้านนะเขามีชุดให้เช่าก็คือ costume จัดเต็มมาก
อืมเอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมันมัน
มันเบี้ยวอ่ะ
มันเบี้ยวเบี้ยวอืมโอเคค่ะสวยค่ะอ่ะฮะ
อ่ะได้ไหมสวยหรือยัง คือที่นี่เขาเป็นคาเฟ่ใช่ไหม เขาไม่ใช่คาเฟ่ธรรมดาทั่วไปนะเพราะเขามีธีมจัดเต็มอลังการงานสร้างขนาดนี้นะคะ
ยังไง
เวลาเขาเสิร์ฟอาหาร เขาก็เสิร์ฟเป็นธีมอินเดีย เป็นธีมอาหรับตะวันออกกลาง
อ่า อ่าอ่าฉันแต่งตัวแบบนี้แล้ว เดี๋ยวฉันเสกมาเลยดีกว่าเออ
ใช่ โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกเพียงโอ้โห
มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึย อ่ะเวทเวทมนต์ของเราแบบ
เป็นไงคะ
มายันโต๊ะเลยจ้า
<laughs> ไม่ได้มาแค่อาหาร
โต๊ะตึกอะไรมาหมด
ทุกอย่างมันดูน่ากินมากเลยนะ
ต้องจัดแล้วแหละ
เราเราลองชิมดูกันไหม
จาฟาโรตีเห็นครับว่าอันนี้ inspire มาจากแบบผู้ร้ายในเรื่องอะลาดิน อันนี้เป็นเมนูพิเศษของทางร้านเป็นชาอินเดียโดยเฉพาะนะคะเอามาเดี๋ยวขอชิมนะคะอืมนี่
อืม ค่ะ ค่ะ อุ้ยดูน่ากินอ่ะ
น่ากินมาก
อืมมีรสชาติหวานๆ แต่ว่ากลิ่นหอม
อืมไม่เหมือนรสชาบ้านเราเนาะมันจะเป็นอีกอีกกลิ่นหนึ่งเลยอ่ะกินคู่กับโรตีที่มันมีเครื่องเทศฉุนๆอะลงตัว
อืม คือจะว่าตัวเครื่องเทศเขาแบบว่ากลิ่นโอเคมาก คือมันมีความเข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ
แล้วเหมือนจะผสมเป็นแครอทกับมันฝรั่ง
มัน
คือแป้งเขานุ่มมากเลยอะข้างนอกมันกรอบ แล้วข้างในมันก็นุ่มๆ
ใช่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 
ใช่ไหมแต่คือแบบเคี้ยวไปแล้วก็เออ
ใช่
นุ่มละลายไปหมดเลยอะทุกคน คืออยากให้มาลองทาน
บอกได้คำเดียวว่ามันดีมากๆค่ะ เมนูต่อไปเลยไหมคะน้องจอย
เมนูต่อไปเป็น signature ของเขา Agrabah โรตี
อืม
เข้าปากแล้วนะคะ
เชิญเลยค่ะน้องจอย
อืมชีสเขานุ่มมากอ่ะ
อืม
คือข้างในมันมีชีสความเป็นแบบชั้นชีสอ่ะ แล้วก็กินกับแฮมกินกับผัก้เหมือนแฮมชีสอ่ะ
ค่ะ โอ
อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อยต่อไปเป็นเมนูสำหรับดิฉันโดยเฉพาะเมนูของหวา น <laughs> มันเป็นพานาคอตต้านะคะ แต่ว่ามันจะเหลวกว่านิดนึง
คือเราไม่ค่อยเห็นพานาคอตต้าที่เป็นเนยถั่ว
อืมอืมอืม
ปกติจะเป็นพานาคอตต้าที่เป็นสตรอเบอรี่เป็นบลูเบอรี่อะไรแบบนี้แต่นี้เป็นเนยถั่วเขาดูชอบขนมหวานจริงๆนะคะเขาชอบทุกอย่างที่เป็นขนมหวานเลยค่ะทุกคน
อ๋ออืมอืมอืม
เดี๋ยวจอยต้องขออนุญาต เรียกมากับเข้าตะเกียงก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์กับเจ้าของร้านกันค่ะว่าไอเดียการแต่งร้านทำให้ร้านดูเป็นแบบต่างประเทศที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยทำได้ยังไงกัน
ค่ะ
ไปค่ะ จินนี่จ๋ากลับเข้ามา และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ หลังจากที่ไล่มาลงตะเกียงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ชื่อพัฒนิสานะคะ แอริน เป็นเจ้าของร้าน Agrabah Cafe ค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะ พอดีว่าเป็นสายคาเฟ่อยู่แล้ว ก็คือมีความคิดอยากจะเปิดร้านคาเฟ่แล้วก็เมื่อ สอง ปีที่แล้วค่ะ ได้ดูหนังเรื่องอะลาดินที่เข้าฉายในโรงหนัง
อ่า
เราก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมา ก็เลยอยากทำเป็นธีมอะลาดิน เพื่อไม่ให้แบบว่าเป็นการ์ตูนเกินไป เราก็เลยเอาสไตล์ตุรกีกับโมร็อกโกค่ะ เข้ามาเสริม ได้จำลองร้านให้แบบว่าเข้ามาอีกโลกนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เอาพรมมาให้แบบนั่งแบบสบายๆ เอนหมอนพิงหมอน ทุกๆที่นะคะ เราสามารถเป็นมุมถ่ายรูปได้หมดเลย ตรงนี้ก็หนึ่งฉาก อันนี้หนึ่งฉาก มาที่นี่จะได้บรรยากาศเหมือนไปต่างประเทศ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเดินทางค่อนข้างลำบาก คือลูกค้าเนี่ยจะชอบสนุกกับการแต่งตัว แล้วก็การถ่ายรูป เราก็เลยทำให้เต็มที่ที่สุด ลูกค้าที่แบบว่าไม่ได้เตรียมชุดมา สามารถเข้ามาเช่าชุดที่ร้านได้เลย แล้วก็จะมี prop ฟรีด้วยค่ะ ไม่ว่าจะมาชุดไหนก็คือสามารถเข้ามาแปลงโฉมที่นี่ได้เลย
อืม โอ้ยก็คือสะดวกมาก เราเดินมาตัวเปล่าได้เลยอะเดินออกมาจากบ้านปกติแต่งหน้าทำผมมาแค่นั้นพอ แล้วก็ที่นี่ก็คือมีพร้อมให้เลย
ใช่
แล้วเริ่มทำร้านนี้มานานแล้วหรือยัง
อ่า ประมาณเกือบหนึ่งปีได้แล้วค่ะใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับ
กระแสตอบรับจริงๆเกินความคาดหมายนะคะ เพราะว่าเราเปิดในช่วงโควิดด้วยค่ะ
ค่ะ
พอวันแรกมาคือแบบบูมเลยค่ะ ต่อแถวกันแบบต่อคิวยาว
มีคนเตรียมชุดมาเองจากบ้านไหมคะ
มีค่ะ มีลูกค้าหลายท่านที่เตรียมชุดมาจากบ้าน แล้วคือเขาอะมาที่นี่โดยเฉพาะเลยนะ มาจากต่างจังหวัด แล้วเขาเช่าชุดมาแบบเป็นชุดส่าหรีแบบที่เขาตัดเองเป็นหมื่นเลยค่ะ
อุ้ย ค่ะ
รวมถึงพวกเครื่องเพชรเครื่องอะไรคือเอามาแบบของจริงเลยใช่ค่ะ
จัดเต็มเลยเหรอคะ
พิกัดร้านก็คือ บี ที เอส สถานีบางจากทางออกที่ หนึ่ง เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขุมวิท เก้าสิบเจ็ด ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ร้านเราจะอยู่ในโฮสเทลนะคะ โอโย ชั้นหนึ่งค่ะ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook Agrabah Cafe ค่ะ ขอเชิญชวนมาร้าน Agrabah Cafe นะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ แล้วก็เดินทางสะดวก ฝากร้านด้วยนะคะ